คลิปนี้ KARSAMKHA ขอนำเสนออดีตกองกลางตัวเก่งของกัมบะ โอซาก้า ปัจจุบันเพิ่งย้ายไปร่วมทัพกับ Celtic FC ยอดทีมในลีกสกอตแลนด์ และเขาคนนั้นก็คือ Yosuke Ideguchi Yosuke Ideguchi เกิดเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม ปี 1996 ในจังหวัดฟุกุโอกะ ส่วนสูง 171 เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา ลงเล่นในตำแหน่งกองกลาง โดยทีมแรกในวัยเยาว์เขาได้ค้าแข้งอยู่กับสตรีท FC ในปี 2006 ถึงปี 2007 และคาเมเลีย FC ในปี 2008 ก่อนเข้าร่วมอะคาเดมี่ของกัมบะ โอซาก้าในปี 2009 ตอนอายุได้ 10 ปี และก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ลงเล่นเปิดตัวเกมแรกในปี 2014 ต่อมาในปี 2016 Ideguchi ได้รับรางวัล New Hero Award และรางวัล Rookie of the Year ไปครอง โดยเขาลงเล่นให้กับกัมบะไปทั้งหมด 95 นัด ยิงได้ 9 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์รวมทุกรายการ ก่อนที่ในปี 2018 จะย้ายไปร่วมทัพยุงทองลีดยูไนเต็ดทีมจากศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษณเวลานั้น แต่เขาก็ไม่ได้ลงสนามให้กับลีดเลยแม้แต่เกมเดียว และถูกปล่อยยืมให้กับสโมสรจากลีกเซกุนดาบีของสเปนอย่างเลโอเนซาโดยลงเล่นไปทั้งหมด 5 นัดก่อนจะย้ายกลับลีดยูไนเต็ดอีกครั้ง ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ทัพยุงทองได้กุนซือคนใหม่เข้ามาคุมทีมคือมาเซโล บิเอลซาโดย Ideguchi ลงเล่นให้กับลีดในเกมอุ่นเครื่องพรีซีซั่นเท่านั้น ก่อนจะถูกปล่อยยืมอีกครั้ง เนื่องจากไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมาเซโล บิเอลซาและเป็นสโมสรกอยเทอร์เฟิร์สจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันดิวิชั่น 2 ได้จัดการยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด ซึ่งในช่วงนั้น Ideguchi ก็ประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หลังทำให้ต้องพักไปเกือบทั้งฤดูกาลและกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในปี 2019 มีสถิติลงเล่นทั้งหมด 7 นัดยิงได้ 1 ประตู ก่อนจะย้ายกลับรังเก่าอย่างกัมบะ โอซาก้าในเดือนสิงหาคมปี 2019 และอยู่กับกัมบะมาจนถึงปัจจุบัน ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 85 นัด ยิงได้ 7 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์รวมทุกรายการ ในนามทีมชาติ Yosuke Ideguchi ติดทีมชาติญี่ปุ่นไล่ตั้งแต่ชุด U19 U20 U23 ตามลำดับ โดยสามารถคว้าแชมป์ AFC U23 Championship ไปครองได้สำเร็จ ก่อนจะถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2016 และมีชื่อติด 32 คนในชุดลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2018 ที่ประเทศรัสเซีย ภายใต้การคุมทีมของอดีตโค้ชทีมชาติไทยอย่างอากิระ นิชิโนะ แต่ในที่สุดก็ถูกตัดชื่อออกเนื่องจากทีมสามารถส่งผู้เล่นได้เพียง 23 คนเท่านั้น โดยสถิติการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่อยู่ที่ 15 นัด ยิงได้ 2 ประตูรวมทุกรายการ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญแห่งวงการฟุตบอลญี่ปุ่น ที่ช่วงนี้มีการส่งออกนักเตะไปเล่นกับลีกชั้นนำต่างแดนหลายรายด้วยกัน KARSAMKHA ฝากติดตามผลงานของ Yosuke Ideguchi กับประสบการณ์ครั้งใหม่ในเส้นทางลูกหนังต่างแดนกันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดถูกใจหลงไหลกดติดตามอยากเป็นติงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดย MPY Platform ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire